สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าววันนี้นะครับผมผมก็จะมาแกล้งภรรยาของผมนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าผมมาทำงานนะครับผมแล้วก็ลุยป่านู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ไปโดนอะไรไม่รู้แพ้นะครับผมซึ่งผมก็จะใช้กาวนะครับผมกาวกาวทาท่อเออมาทานะครับผมแล้วก็พอมันแห้งแล้วมันจะแบบเป็นลอกๆนะครับเออแล้วก็จะบอกว่าไปโดนไปลุยป่าโดนอะไรมาไม่รู้นะครับจะดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับผมเขาจะเป็นห่วงผมไหมหรืออะไรยังไงหรือจะสมน้ำหน้าอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวก็ผมจะเอากาวเนี่ยนะครับอ่าทาแขนนะครับผมทาแขนแล้วก็ทาตัวผมบ้างนิดหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะทำเอ่อปฏิกิริยาอะไรกับผมบ้างนะครับผมไม่รู้ว่าจะแกล้งเขาหรือจะแกล้งตัวเองก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมทุกคนผมก็ถอดเสื้อมาแล้วนี่เดี๋ยวผมจะแบบทาเป็นจุดๆนะไม่ได้ทาเต็มแขนนะ
กูจะกินน้ำนั่งนี่ฟัง
เดี๋ยวผมจะลองทาดูแบบสักหลังมือสักหน่อยก่อนนะเผื่อแบบมันแสบมันอะไรยังไงนะครับผมนี่ก็ทาไปแล้วนะทุกคนอ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคแล้วผมก็จะเริ่มทาแขนเลยไอ้เหี้ยแล้วเวลาตอนล้างมันไม่ล้างออกยากอ่ะวะเนี่ย
เอาที่ไม่ล้างเลย
นี่ครับผมแบบว่าแพ้เต็มตัวเลยนะครับผมทุกคน
เขาจะมองเห็นรอยสักที่
เขาทำงานกันนะครับผมแต่ผมมานั่งเล่นคิดดู <laughs> นี่นะทุกคนแต่กลิ่นมันโคตรเหม็นนะทุกคนตอนนี้มันเริ่มแห้งๆนะครับผมตึงๆแล้วเฮ้ยแต่มันต้องโดนน้ำหมดป่าวะมันถึงจะลอกอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่
แบมแปลน้ำมาให้หน่อยดิจะลองดู
โอ้ดับ
ตอนนี้มันตึงหมดแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำแบบมาลูบๆดูนี่เหี่ยวเลยแต่มันไม่เป็นลอกๆอย่างที่ผมคิดนะครับผมแต่ถ้าโดนมือถ้าเราเอามือทาแบบทาท่อทาอะไรเงี้ยถ้าโดนน้ำปุ๊บมันจะแบบลอกๆนะเดี๋ยวผมจะลองให้ทีมงานเอาน้ำมาก่อน
น้ำ
เออน้ำเย็นนี่แหละ นี่ดิเฮีย
มันก็ต้องทำทั้งแขนเนี่ย ทั้งไหนก็จะทำเลย
เฮ้ยทุกคนมันไม่ลอกอ่ะ มันไปไหนหมดวะ เอ้ามันไม่ลอกอ่ะ
มันแห้งหมดเลยเนาะ มันต้องถ่ายเยอะๆ
โอ้ยเยอะๆบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าเปียกๆดู
เออ เวลามึงทาท่อมันต้องทาเยอะ
นี่ทุกคนอ๋อ มันต้องทาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาน้ำราดเลยนะนี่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 
ว้าวโธ่
ดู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  นี่นะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนแบบลอกๆนะทุกคน
ทำงานง่ายเลย
และไอ้ที่ผมทาไปแล้วทำไงวะเนี่ย โอ้โหเหนียวฟรีเลยทีนี้ โอ้โห โอ้โหเยอะด้วยทาไปอะ
ๆ
อ๋อ
จอดที่หลังนะ
ได้ผลครับทุกคนได้ผลได้ผลดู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  อือหือ
ใส่ มันยุบอยู่เลยน่ะ
นี่โอ้โหแต่ขนผมอะดินี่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 ดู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  โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำให้มันแบบ เยอะๆก่อนนะผมทำตัวด้วยแขนด้วยขาบ้างอะไรประมาณนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนผมทำเสร็จนะครับตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำแบบเอากาวทาเสร็จเรียบร้อยแล้วดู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  นี่ นี่นะครับผม ดูท้องท้องโอ้โห ยอดดูดูดูมือ หืมก็ขาหน่อยนึงด้วยนะทุกคน นี่มีขาด้วยโอ้โหแพ้จัดเลยนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าไปแพ้อะไรมานะผมโอเคเดี๋ยวผมจะรอให้กาวมันแห้งแบบสนิทแล้วแบบไม่มีกลิ่นเลยนะแล้วผมจะกลับไป แล้วก็ไปบอกว่าแกล้งเหมือนคันนะครับผมแล้วก็โดนอะไรมาไม่รู้เนี่ยมันเหมือนแบบ คันจนหนังถลอกแสบหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูปฏิกิริยากันนะครับ นี่นะครับผมทุกคนผมก็ตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
หึ
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เอายาทายัง
อย่างไปเก็บไอ้นี่มาคัน
ไปอาบน้ำเลย โอ้โห ไปเก็บอะไรมา
ค้อนตกไปในป่า
เนี่ยแพ้แพ้ไอเนี่ยแพ้ไอเนี่ยนะเอาแล้วเป็นไรลอกๆเนี่ย
เกาไงมันแสบอ่ะ
ไปอาบน้ำก่อนไปหาหมอเหอะ
ไปทำไมอ่ะ
มันต้องแพ้อะไรในป่าเนี่ยมันมี
เนี่ย
ถอดเสื้อเลย แพ้ก็อาจจะเป็นจากที่นั่นแหละเพราะว่าอีเวียงมันพาแพ้เดินเข้าไปในป่าแล้วก็ ไปไอเนี่ยหลังบ้านเขาอ่ะ อ้าว
อืม
แล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อืมเกาเป็นตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ลงไปในป่า
สวัสดีครับ
ตกลงไปในป่าแล้วไปโดนหญ้าอะไรเปล่าเหอะ จะว่าหมามุ้ยก็ไม่ใช่หรอก
คัน
อืม
คันเต็มตัว
ไปอาบน้ำก่อนเลย ถ่ายไว้ให้
แล้วนี่เหรอ
ไปหาหมอ เนี่ย
เอ้า
ไม่ได้ทายาด้วยนะมันเป็นอย่างนี้เอง
อืม นี่ด้วยเหรอพี่
อืม
แดง
แค่แค่ลงไปเก็บค้อนค้อนตกลงไปในป่า ดู
ทำไงวะเนี่ย
ไปหาหมอเหอะ อ่า มันต้องมี หญ้าอะไรที่พนัน
เหมือน เหมือนเหมือนนูที่ที่ที่ไป
น่ะมือไม้หมดเลย
แต่นูว่านูหน่อยนึงตรงนี้เนี่ย หายแต่มันไม่ร้อน มันร้อนตอนนี้
ไอ้เนี่ยเข้าอุบัติเหตุได้
คันแสบ ล้างก็หายแล้วมั้ง
อืมไปอาบน้ำก่อน
เอาทำไม
ไปไอ้ก็เลยบอกตกลงไปในป่าทำงานอยู่แล้วก็ตก ก็อุบัติเหตุไง
ไปอาบน้ำลองดูมันจะออกปะ
นี่เต็มเต็ม
เนี่ยแม่ก็ไปกับอีเวียงอ่ะเวียงพาเข้าไปข้างด้านหลังอ่ะไม่รู้มันต้องมีต้นอะไรสักอย่าง
นี่นะทุกคน
เป็นอย่างมวยมาถ่ายอยู่เลยไปหาหมอก่อน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แบตหมด ไม่ต้องไปหรอก
ไม่
อาบน้ำก็หายแล้ว
ไม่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  มันเป็นขึ้นถึงขนาดนี้แล้ว
เป็นไงพี่ อ่ะกินอะไรมาเนี่ย
อาบน้ำก็หายแล้วเนี่ย
ไปไปไปกุญแจรถอยู่ไหนวะ ไอ้กุญแจรถอยู่ห้องไอ้อุ้มป่ะ เอาห้องมาล็อกอีก
เชื่อครับผมเชื่อ ก็ทำไงดีครับผม
เดี๋ยว
อาบน้ำก็หายแล้ว
กุญแจรถกุญแจรถอะไรวะแล้วรถกุญแจรถอยู่ไหนเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ต้องไปกับอาบน้ำก็หายแล้วเนี่ย
อืมไปเลยหาหมอหาหมออย่ามางวดถ่ายอยู่ไปเลยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องเล่นจะมานั่งเล่นกันอยู่นี่แหละ เห็นเป็นเรื่องตลกเนาะ
ออกตลกดีทุกทีมันรอดได้ จะหนุ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ปวดแสบปวดร้อน
แสบอยู่เนี่ย ไม่แสบได้ไงเอากาวถ่าไว้
ไอ้อ้วน
เป็นไงครับผมทุกคน
นิสัยนิสัย
เนี่ยกาวทั้งนั้นเลยบอกแล้วไม่อาบน้ำมันก็หาย
กาวอะไร
กาวทาท่อ
โอ้ย
รีบไปไหนโรงพยาบาลอ่ะ
ไปโรงพยาบาลดิ เราดูดิ
จะไปโรงพยาบาลทำไม
อืม
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลอุบัติเหตุตกลงไปในป่า
ดูดูทุกคนทุกคนดู
ตกทอ
เหมือนไหมเหมือนไหม
ตกทอป่ามา
อืม
โหดูดิ
เตรียมไปอุบัติเหตุอย่างเดียวแหละ
หนูว่าแล้วเดินกับเห็นไปถ่ายคลิปมาหนูว่าจะมีอะไรแน่เลย เมื่อวาน
ไปประเทศอ่ะ
ก็จะให้ไปเข้าอุบัติเหตุก็บอกว่าเราตกลงไปในป่าแล้วเนี่ยขึ้นมาก็เลยเป็นอย่างนี้เพราะมันงงอะว่าทำไมดูดิมันก็เหมือนแดงเหมือนเนี่ยแล้วก็เราก็เป็นมาก่อนไง
แดงเลยนะทุกคน
ก็เกียมจะถ่ายรูปไปให้หมอดู
สรุปไม่ต้องไปแล้วนะ
อย่าพูดมากจริงๆเลยโอ้ย
โอเคครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้นะผมก็แกล้งสำเร็จนะครับผมทุกคน ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะทุกคนทุกคน แต่มันเหมือนแบบเหมือนว่าดูดิ โอ้โห
ไปโดนอะไรมาในป่ามันเหมือนมากอะ
ดูดิ ดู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 ก็นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็แชร์ไปเยอะเลยนะทุกคน อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ลงมาบอกกันได้นะครับผม
ทิ้งหมดเลยครัวเธอ
<laughs> แต่งเตรียมแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแล้วนะทุกคนไปหาหมอ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อยนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย
เล่นตั้งเหนื่อยเลยใจไม่ดีเลยว่ามันเป็นอะไรทำไมมันขึ้นมาถึงขนาดนี้แค่แป๊บเดียว โอ้โห หากุญจงกุญแจรถไม่เจอเลยโมโห